รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมาย และไม่หวังใดๆ เพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมาย รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมาย และไม่หวังใดๆ เพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมีความหมาย สิ่งนั้นคือความสุขใจ สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บ้านไทยหลบโจรนะคะ เป็นพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มที่มาปล้นนะคะ ก็จะมีการทำเป็นป้อมหลบโจรแล้วก็กันกระสุนได้ด้วย มันทำให้ของของเรามันดูแบบว้าวขึ้น ซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
สุดท้ายนะคะจะเป็นการสกรีนค่ะ ยกบล็อกขึ้นมาเป็นแนวดิ่งด้านตรงอะค่ะ อย่าขยับเลื่อน
สวัสดีครับ นี่คือรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2 โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการที่จะสรรสร้างร่วมกันนะครับ ระหว่างทีมผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาชุมชน ร่วมกันกับนักออกแบบและผู้คนในชุมชนสรรสร้างแผนการยกระดับชุมชนเพื่อให้ชุมชนนั้น สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนครับ โดยสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชุมชนบ้านมหาสอนตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ ชุมชนเล็กๆนะครับที่มีวิถีเกษตรควบคู่ไปกับการท่องเที่ยว เรื่องราวของชุมชนนี้จะน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามชมได้ในสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2 พร้อม ๆ กันเลยครับ
คลองบางขาม สายน้ำที่มีประวัติศาสตร์ มีความงดงาม และมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อย่างอาชีพเกษตรกรรม นอกจากเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญกับผู้คนในพื้นที่แล้ว ยังมีทัศนียภาพ ทิวทัศน์ที่มีความสวยงาม สงบ ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อน จึงเกิดเป็นที่รวมกลุ่มกันของสมาชิกในชุมชน เพื่อร่วมกันจัดตั้ง และพัฒนาสิ่งแวดล้อมต่างๆในพื้นที่ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้ได้มาเรียนรู้ พร้อมซึมซับกับเรื่องราวที่มีอยู่ในชุมชน สู่การเกิดการกระจายรายได้ในท้องถิ่นต่อไป ในชุมชนที่มีชื่อว่า วิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตร บ้านมหาสอนตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เมื่อทีมที่ปรึกษาที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาชุมชน และนักออกแบบลงพื้นที่เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ในชุมชนแห่งนี้ จะเกิดการจัดทำแผนยกระดับชุมชน ไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไร ไปชมพร้อมกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทีมที่ปรึกษานะคะโครงการ สลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปี 2 นะคะก็ที่นี่ชุมชนมหาสอนนะคะเป็นกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนค่ะนะคะพวกเราก็เป็นกลุ่มชาวบ้านค่ะที่รวมตัวกันนะคะ ทำเรื่องท่องเที่ยวเอาท่องเที่ยวมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนนะคะก็คือเอาภูมิปัญญาของพวกเราอะค่ะมาถ่ายทอดให้กับนักท่องเที่ยวค่ะเข้ามาสัมผัสเรียนรู้ในโลกของพวกเรานะคะ
กิจกรรมนี้คืออะไรครับ
ค่ะกิจกรรมนี้คือกิจกรรมดูประมงพื้นบ้านด้วยการล่องแพไม้ไผ่ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์เราค่ะ
จากความงามของลุ่มน้ำคลองบางขาม ลุ่มน้ำที่มีความยาวประมาณ 20 กิโลเมตร กิจกรรมการล่องแพคลองบางขาม จึงเป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนที่ตั้งอยู่ริมน้ำ การทำการเกษตรและการทำประมงพื้นบ้านครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้ นั่นคือการเดินทางเพื่อมาชมความสวยงามของวัดมหาสอนที่อยู่คู่คลองบางขาม วัดที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังศรัทธาของคนทั้งตำบลมหาสอน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระอุโบสถขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามและยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านอย่างหลวงพ่อใหญ่ที่มีอายุราว 180 ปีที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสักการะได้อีกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อใหญ่นะคะ ก็ท่านก็ ถูกมาสร้างใหม่นะคะ แต่ว่าเศียรยังเป็นเศียรเดิมค่ะ เศียรของท่านเนี่ยถูก ขุดเจอใต้โบสถ์เก่า ค่ะ ก็ได้เอามาให้ คนมหาสอนนะคะกราบไหว้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านจักสานหวายมหาสอนเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรค่ะ ที่เอาเวลาว่างจากการทำนาค่ะ มาทำงานฝีมือค่ะ ก็จะเอาวัตถุดิบท้องถิ่นนะคะ มาทำอันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ กับหวายค่ะนะคะ ที่เอามาทำงานมือ 100% นะคะ
กลุ่มจักสานหวายบ้านมหาสอนหัตถกรรมภูมิปัญญาที่นำหวายมาจักสานร่วมกับไม้ไผ่เพื่อให้เกิดชั้นเชิงของลวดลาย ซึ่งลวดลายที่ได้ล้วนเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน นอกจากจะกลายเป็นอาชีพเสริมสำหรับสมาชิกในชุมชนแล้ว ยังเป็นการทำรงและส่งเสริมภูมิปัญญาบรรพบุรุษในอดีตไว้อีกด้วยล่ะครับ
ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นบ้านไทยหลบโจรนะคะ เป็นบ้าน คนจีนเนาะที่มาทำ ธุรกิจนะคะรกรากอยู่ที่นี่ ก็เลยกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มที่มาปล้นนะคะ ก็จะมีการทำเป็นป้อมหลบโจรไว้สำหรับหลบโจรแล้วก็กันกระสุนได้ด้วย
บ้านหลบโจร บ้านหลังใหญ่ทรงสถาปัตยกรรมไทย ที่ออกแบบมาเพื่อหลบภัยจากโจรในอดีต ปัจจุบันบ้านหลบโจรหลังนี้ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไว้คอยบอกเล่าเรื่องราวชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยก่อน
ไข่เค็มของบ้านมหาสอนเนี่ยมีอะไรที่พิเศษ
อันนี้นะคะก็จะเป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งค่ะ ส่วนดินสอพองเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของลพบุรีค่ะ ก็เราก็เลยเอาสองส่วนนี้ค่ะมารวมกัน
ด้วยชื่อเสียงความอร่อยของไข่เค็มมหาสอนที่ถูกพอกด้วยดินสอพองลพบุรี จนถูกยกย่องว่ามีความอร่อย กลมกล่อม รสชาติไม่เป็นสองรองใคร ฐานกิจกรรมนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถลองทำไข่เค็มด้วยตนเอง และนำไข่เค็มกลับบ้านไปเป็นของที่ระลึกอีกด้วยแหละครับ ไม่เพียงเท่านั้น วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตร บ้านมหาสอนแห่งนี้ ยังมีฐานเรียนรู้การเลี้ยงกุ้งก้ามแดง
เราเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงเนี่ยเราเน้นว่าให้กุ้งกล้ามแดงเนี่ยเป็นสัตว์บ่งชี้อะค่ะว่าฟาร์มเราไม่ได้ใช้เคมีค่ะ แล้วก็ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเราเลี้ยงกุ้งในนาข้าวได้
ฐานกิจกรรมการทำสปาสมุนไพร กิจกรรมผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสปาพื้นบ้านนะคะ ก็จะเป็นการเอาสมุนไพรที่เรามีอยู่ค่ะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายค่ะ
กิจกรรมการทำพิซซ่าเตาถ่าน เมนูประยุกต์ร่วมสมัย โดยเน้นใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน ผสมกับความกลมกล่อมจากกุ้งก้ามแดง ที่ถือเป็นกิจกรรมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเรียนรู้ ในชุมชนวิถีเกษตรแห่งนี้ครับ
ฐานนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวมาทำเองทานเองนะคะ เราอยากให้โลโก้ของมหาสอนนะคะมีความหมายที่ลึกซึ้งที่เห็นโลโก้นี้แล้วปุ๊บอะนึกถึงชุมชนริมน้ำของพวกเรากับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไม่ใช่แค่ของที่ซื้อไปช่วยเหลือชุมชนอย่างเดียว แต่แบบอยากให้นักท่องเที่ยวภูมิใจว่าเฮ้ยได้มาที่นี่แล้วผ่านผลิตภัณฑ์นะคะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยยังต้องได้รับการพัฒนาในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะครับให้มีความเป็นมาตรฐานมากขึ้น ซึ่งก็คิดว่าโครงการนี้จะเข้ามาสนับสนุน ในองค์ประกอบที่ยังขาดอยู่ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับ เรามาชมแผนการยกระดับชุมชนร่วมกันระหว่างผู้คนในชุมชนและทีมที่ปรึกษาครับ ว่าจะสรรสร้างแผนยกระดับให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนอย่างไรในรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2 สักครู่เดียวครับ
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากการลงพื้นที่ชุมชนของผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาชุมชนและนักออกแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจากโจทย์ที่มีและข้อมูลที่ได้ จะสามารถสรรสร้างแผนการยกระดับให้กับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวิถีเกษตร ชุมชนบ้านมหาสอนนี้ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากการลงพื้นที่เพื่อสัมผัสวิถีชีวิต อัตลักษณ์ ไปจนถึงสินค้า และบริการของชุมชนในวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จากโจทย์ที่ได้จะนำไปสู่การเป็นแผนยกระดับชุมชนได้อย่างไร ไปชมพร้อมกันครับ
ชุมชนบ้านมหาสอนนะคะ อัตลักษณ์และวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่โดดเด่นก็คือเป็นชุมชนริมน้ำ มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำอย่างหลากหลายค่ะ ทั้งกิจกรรมทางบก ทางน้ำ รวมไปถึงการถ่ายทอดภูมิปัญญาทางด้านการเกษตรค่ะ
โลโก้บ้านมหาสอนเนี่ยก็คิดมาจากสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเขาคือการทำข้าว งานหัตถกรรมด้านการจักสานซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญ เพราะนั้นก็เลยนำตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเหรียญของการสานเนี่ยนะครับเอามาร่วมกันกับต้นข้าว ซึ่งก็กลายเป็นโลโก้เป็นตราสัญลักษณ์หมู่บ้านมหาสอน
การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์เล่าเรื่องโดยการผ่านภาพประกอบสำหรับไข่เค็มนะคะก็จะเป็นรูปของเกษตรกรหญิง2คนนะคะจูงจักรยานแล้วก็จะมีเป็ดในพื้นที่ของเขาก็คือเป็ดไล่ทุ่ง ข้าวไรเบอรี่ภาพก็จะเป็นวิถีชีวิตการไถนาในรูปแบบดั้งเดิมค่ะที่ใช้ควายแล้วก็คันไถ
เกวียนคันไถ
สปาสมุนไพรนะคะ ภาพที่จะใช้สื่อสารก็จะเป็นแม่ๆเนี่ยนั่งอบสมุนไพรอยู่ไม่ว่าจะเป็นการแช่มือหรือว่าแช่เท้าแผ่นพับนะคะ เนื้อหาด้านในเนี่ยก็จะมีตัวแผนที่เป็นหลัก รองลงมาก็จะเป็นตัวเนื้อหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐานกิจกรรมหรือข้อมูลจำเพาะบางอย่างที่ต้องรู้ค่ะ
ป้ายบอกทิศทางสถานที่ก็คือจะบอกสถานที่สำคัญทั้งหมดของชุมชน โทนสีก็คือใช้สีเขียวสีทองเป็นสีของชุมชน
เสื้อกับกระเป๋าผ้า โทนสีที่ใช้สกรีนอิงตามสีสะท้อนท้องถิ่นสีเขียว
ค่ะโดยการพัฒนาทั้งหมดของเรานะคะอาศัยสภาพแวดล้อมต่างๆภายในชุมชนค่ะเราต้องการให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจให้ชุมชนให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สีที่ให้มาดีมากเลยค่ะ ตัวตายางอย่างเงี้ยเอาไปใช้ได้ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยคือชอบมากดูแล้วก็เข้าใจง่ายก็ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าไปดูกันว่าเมื่อสมาชิกในชุมชนวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนได้รับการพัฒนาทักษะให้สามารถผลิตผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ได้เองนั้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมกันครับ
จากแผนการยกระดับชุมชนนะครับก็มาถึงการพัฒนาทักษะในการสรรสร้างผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้กับชุมชนแห่งนี้แล้วครับเดี๋ยวพักสักครู่มาชมการพัฒนาทักษะของผู้คนในชุมชนพร้อมๆกันครับ
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลังจากผู้เชี่ยวชาญและนักออกแบบลงพื้นที่เก็บข้อมูลเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชนแล้วนะครับก็ถึงเวลาในการพัฒนาทักษะของผู้คนในชุมชนเพื่อสรรสร้างผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้กับสินค้าในชุมชนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรในสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากการลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีจนเกิดเป็นแผนยกระดับชุมชนไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อสมาชิกในชุมชนได้รับการพัฒนาทักษะเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์สู่การต่อยอดการใช้ประโยชน์ได้จริงผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะคะที่มาสนับสนุนนะคะเป็นลมใต้ปีกเราอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชุมชนเรานะคะที่ผ่านมาก็ได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ได้ทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ได้ทั้งกำลังเสริมเนาะก็รู้สึกดีใจและรู้สึกว่าชุมชนเราโชคดีอะค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์แรกก็คือข้าวค่ะ ค่ะแล้วก็มีตัวสติกเกอร์อเนกประสงค์ค่ะแล้วก็ติดไว้ก่อน ม้วนให้แน่นนะคะ ให้แน่นที่สุดเลย ติดสติกเกอร์ที่เป็นด้านหน้าแล้วก็รีดลง ค่ะต่อไปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ไข่เค็มใบเตยนะคะ ค่ะแล้วก็ใช้ของที่มีอยู่อย่างฟางรองไข่แล้วก็บรรจุ หลังจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นฉลากค่ะมันจะเป็นการแบบพับครึ่ง ต่อไปเราก็จะเป็นการห่อถุงสมุนไพรนะคะ เราก็จะม้วน ใช่ค่ะม้วนไปกับเชือก ต้องแน่นๆหน่อย จะได้เป็นทรง วางไปแล้วก็กดตรงกลางนิดนึงแล้วเราค่อยๆลูบ จะได้ไม่เกิดฟอง การปั๊มตายางนะคะโดยลวดลายทั้งหมดนะคะจะมาจากสภาพแวดล้อมของชุมชนหมุนหมุนหมุนขยี้ขยี้ตรงหน้าแท่นนิดนึงค่ะเพื่อให้หมึกติด ตาสัญลักษณ์วางไว้กึ่งกลางของถุง ลายจะขาดบ้างหรือว่าเต็มบ้างก็ไม่เป็นไร สุดท้ายนะคะจะเป็นการสกรีนค่ะ เราจะลงสีไว้เหนือลายอะค่ะข้างบน อันนี้ให้กบสีไปก่อนค่ะคือล่างเบาไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วครั้งต่อไปก็คือใช้น้ำหนักกลางๆอะค่ะเก็บสี
ยกบล็อกขึ้นมาเป็นแนวดิ่งด้านตรงอะค่ะ อย่าขยับเยื่อน
อืม อืม ขอบคุณค่ะ เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลือกชุมชนเราอะค่ะ เข้าไปพัฒนาเข้ามาเติมเต็มในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่พวกเราทำให้ของของเรามันดูแบบว้าวขึ้น มันดูสะดุดตา คือมันทำให้เราแตกลายผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้อีก เป็นสิบสิบผลิตภัณฑ์เลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำได้อีกหลายอย่างเลย
เราทำให้ชุมชนได้ตระหนักถึงเอกลักษณ์ที่ตนเองมีมาแต่ดั้งเดิม สื่อต่างๆที่โครงการได้พัฒนาให้กับชุมชนเนี่ยมันจะทำให้ระบบการจัดการท่องเที่ยวในชุมชนมันดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ชุมชนก็สามารถที่จะเดินหน้าด้วยตนเองได้นะครับ เสริมสร้างรายได้นะครับทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนตามเจตนารมณ์ของโครงการนี้ต่อไปครับ
และทั้งหมดคือเรื่องราวผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำแผนยกระดับชุมชนในวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีสู่เป้าหมายเพื่อการพัฒนาการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และเกิดความภูมิใจในวิถีท้องถิ่นของตนเองกับโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2 ครั้งนี้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้ กับรายการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่ 2 สำหรับวันนี้ผมปีเตอร์หลุยส์เมลชีลาไปก่อน
ช่างมีความหมาย
สวัสดีครับ
รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จากการที่เราให้ มีคุณค่ามากมายและไม่หวังใดๆเพราะว่าสิ่งสะท้อนกลับมาช่างมี
อยากให้ช่วยพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ต่างๆของหมู่บ้านนะครับ
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
สรรสร้างชุมชนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สิ่งนั้นคือความสุขใจ
Amarin Tiwi.